สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่น่าสนใจมากๆค่ะ เรื่องการทำตัวเป็นเด็กกับการทำตัวเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งเราหยิบมาจากข้อความบางส่วนในหนังสือบันทึกของ Lion LionsNote Book 2 ของ CoachLION 2020 ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าแหล่งข้อมูลนี้ มีความเฉพาะตัวนิดนึงนะคะ ผู้เขียนเขาบอกว่าเป็นเหมือนฉบับร่าง
ครับ
ที่เน้นแบบความรู้สึกล้วนๆเลย ไม่ได้เคร่งเรื่องไวยากรณ์อะไรมาก แต่เป็นการรวมๆข้อคิดมุมมองดีๆ ที่ผู้เขียนเจอมานะคะ
อืม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาลองดูกันค่ะว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากมุมมองเรื่องความเป็นเด็กความเป็นผู้ใหญ่ ในบันทึกเล่มนี้ได้บ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าการมองเรื่องความเป็นเด็กผู้ใหญ่ในตัวเราเนี่ย ถ้าเรามองแบบเปิดใจจริง ๆ ไม่ไปตัดสินเร็วเกินไป มันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองแล้วก็คนรอบข้างได้ลึกขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องพฤติกรรมหรือสภาพจิตใจที่มันซับซ้อนอยู่ข้างใน ซึ่งดูเหมือนผู้เขียนเขาจะเน้นเรื่องการมองจากข้างในกับการสังเกตเป็นพิเศษเลยนะครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มตรงแก่นของเรื่องนี้กันเลยนะคะ คือแนวคิดเรื่องเด็กกับผู้ใหญ่อยู่ในคนคนเดียวนี่แหละค่ะ ในแหล่งข้อมูลมีคำถามหนึ่งที่แบบชวนให้หยุดคิดเลยค่ะ เขาถามว่าสภาวะการแบบไหนที่มันเหมาะสมที่สุด คือระหว่างเด็กทำตัวเป็นเด็ก เด็กทำตัวเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ทำตัวเป็นเด็ก หรือว่าผู้ใหญ่ทำตัวเป็นผู้ใหญ่
อืม ครับ
แล้วเขาก็ทิ้งท้ายไว้แบบน่าค้นหามากค่ะ ว่าคำตอบได้เฉลยไว้แล้วในตัวเราเอง
โห ตรงนี้น่าสนใจมากครับ มันเหมือนการบอกใบ้ไกลๆเลยว่า ไม่มีสูตรตายตัว คือความเหมาะสมเนี่ย มันไม่ได้วัดจากไม้บรรทัดข้างนอก หรือว่าสังคมคาดหวังอะไรแบบนั้น
ค่ะ
แต่มันเป็นเรื่องของสภาวะข้างในของเราเองมากกว่า ความสอดคล้องกับสถานการณ์ตรงหน้า คำตอบมันเลยอยู่ในตัวเราไม่ใช่รอใครมาบอกนะครับ
จริงด้วยค่ะ แล้วผู้เขียนก็ตั้งข้อสังเกตต่อนะคะ ซึ่งอันนี้ดิฉันว่าหลายคนน่าจะรู้สึกคุ้นๆเลย คือบอกว่าเมื่อเราเป็นเด็ก เราต้องการทำตัวเป็นผู้ใหญ่ เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่ เราต้องการทำตัวเป็นเด็ก
ครับครับ
มันเหมือนมีความย้อนแย้งอยู่ในทีนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งผู้เขียนเขาอธิบายเพิ่มไว้น่าสนใจนะครับ ว่าปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้น เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราทุกคนมีทั้งสองด้านอยู่ในตัว คือมีทั้งความเป็นเด็กแล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่
อืม ค่ะ
การที่เราแสดงด้านใดด้านหนึ่งออกมาในสถานการณ์ที่มันต่างกันไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่แสดงความสดใสเหมือนเด็ก ๆ ออกมาบ้าง หรือเด็กที่ดูมีความรับผิดชอบเกินวัย ผู้เขียนเขามองว่าสิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์อันงดงามนะครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆด้วยซ้ำครับ
หรอคะ
คือมันเป็นการสร้างความสอดคล้องภายใน ให้มันเข้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นๆนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ สิ่งสำคัญที่เราน่าจะเรียนรู้จากตรงนี้ได้ก็คือการหันมาเรียนรู้โดยการสังเกตการณ์ใช่ไหมคะ สังเกตธรรมชาติของมัน สังเกตประโยชน์ของทั้งสองด้านนี้ ทั้งในตัวเราเองแล้วก็ในคนอื่นด้วย
ใช่ครับ
แทนที่จะไปกังวลว่าแบบไหนดีกว่าแบบไหนควรจะเป็น
ถูกต้องครับ คือเน้นการสังเกตและทำความเข้าใจธรรมชาติของมันไปก่อน
ทีนี้ถ้าเราลองโยงแล้วคิดหลับอันนี้ไปยังมุมมองอื่น ๆ ที่อยู่ในบันทึกเล่มเดียวกันนะคะ ดิฉันว่ามีหลายประเด็นเลยที่มันเชื่อมกันได้ น่าสนใจมาก อย่างเรื่องความกล้าหาญที่จะไม่รู้เนี่ยค่ะ
ครับ
การยอมรับว่าไม่รู้ ผู้เขียนบอกว่ามันคือความกล้าหาญอย่างหนึ่งเลยนะ ซึ่งถ้ามองดีๆ มันก็อาจจะคล้ายๆ กับความเปิดกว้างแบบเด็กๆไหมคะ ที่แบบไม่กลัวที่จะยอมรับว่าเออฉันไม่รู้
อืม ใช่เลยครับ
ต่างจากผู้ใหญ่ที่บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยต้องรู้สิ ต้องมีคำตอบ ต้องดูดีอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่ครับครับ แล้วมันก็เชื่อมโดยตรงกับเรื่องการตั้งคำถามเลยครับ พอเรากล้ายอมรับว่าไม่รู้เนี่ย step ต่อไปก็คือการกล้าถาม
ค่ะ
ในแหล่งข้อมูลเขาบอกว่าการถามเมื่อเราไม่เข้าใจหรือเราสับสนเนี่ยมันคือความรับผิดชอบนะ ทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนอื่นด้วย เพื่อที่เราจะได้ลดการเดาสุ่ม ลดการตีความไปเอง ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจของการเรียนรู้เลยครับ
จริงค่ะ
เด็กๆนี่เขาทำเป็นธรรมชาติเลยนะ แต่ผู้ใหญ่บางทีอาจจะเขินหรือไม่กล้า การกล้าถามเนี่ยแหละครับ คือการเปิดประตูไปสู่ความเข้าใจจริง
มีอีกแนวคิดหนึ่งค่ะ ที่เห็นอยู่หลายครั้งเหมือนกันในบันทึกนี้คือคำว่า สภาวะการ
ๆ โอ้ครับครับสภาวะการ
ค่ะ ผู้เขียนเขาอธิบายว่ามันคือการรับรู้สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นด้วยใจแบบเป็นกลางๆอะค่ะ
อืมอืม
เหมือนเป็นแค่ประโยคบอกเล่าเฉยๆ ไม่ต้องใส่อารมณ์ ไม่ต้องไปตัดสินว่าถูกผิดดีชั่วอะไรแบบนั้น แค่รับรู้ว่ามันกำลังเกิดขึ้น
โอ้โห แนวคิดเรื่องสภาวะการนี้น่าสนใจมากเลยครับ ถ้าจะเอามาปรับใช้กับเรื่องเด็กผู้ใหญ่ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ ยังไงคะ
คือเราสามารถฝึกมองพฤติกรรมต่างๆอะครับ ทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่น ไม่ว่าพฤติกรรมนั้นมันจะดูเหมือนเด็ก หรือเหมือนผู้ใหญ่ก็ตาม ลองมองให้มันเป็นแค่สภาวะการที่มันปรากฏขึ้นมาตามธรรมชาติณตอนนั้น
อืม
แทนที่เราจะรีบกระโดดเข้าไปตัดสินเลยว่า เอ้ยดีไม่ดีเหมาะไม่เหมาะอะไรแบบนี้ การฝึกมองแบบนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะช่วยลดความขัดแย้งในใจเราเอง แล้วก็ลดการกระทบกระทั่งกับคนอื่นได้ด้วยซ้ำนะครับ
ฟังดูเป็นหลักการที่ดีมากเลยนะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงอะค่ะ เวลาเราเจอเรื่องที่มันแบบ กระตุ้นอารมณ์เรามากๆเลยเนี่ย การจะมองให้เป็นแค่สภาวะการโดยไม่ตัดสินมันก็ท้าทายเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ท้าทายมากครับ
ในแหล่งข้อมูลเขามีข้อเสนอแนะไหมคะว่าจะฝึกเรื่องนี้ยังไงดี
คือ ผู้เขียนไม่ได้ให้เทคนิคแบบเป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนเป๊ะๆนะครับ แต่เขาจะเน้นย้ำเรื่องการสังเกตการซ้ำๆเลย
อ๋อ สังเกตการ
ครับ อาจจะหมายถึงการค่อยๆฝึกรู้ทัน ความคิดการตัดสินของตัวเองไปในแต่ละขณะ พอรู้ทันแล้วก็ค่อยๆ ลองวางการตัดสินนั้นลง ลองมองสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่ข้อมูล เป็นแค่ประโยคบอกเล่าอย่างที่คุยกันไปเมื่อกี้ มันอาจจะต้องอาศัยการฝึกฝน ความอดทน แล้วก็ต้องใจดีกับตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แล้วก็ไปซ้ำเติมตัวเองอีก
เข้าใจแล้วค่ะ คือเริ่มจากการสังเกตตัวเองก่อนเป็นหลักเลยนะคะ
ใช่ครับครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ดิฉันว่ามันเชื่อมกันได้ดีเหมือนกัน คือเรื่องการคิดต่างค่ะ
อืม ครับ
แหล่งข้อมูลมองว่าการที่คนเรามองเรื่องเดียวกัน แต่คิดไม่เหมือนกัน คิดต่างกันเนี่ย มันเป็นธรรมชาติอันงดงามเลยนะ แล้วยังเป็นพลังขับเคลื่อนการพัฒนาด้วยซ้ำไป
ครับ
เราควรจะเรียนรู้แล้วก็เห็นอกเห็นใจในความแตกต่างนี้ด้วย ซึ่งก็น่าจะรวมไปถึงการยอมรับความแตกต่างในมุมมองหรือการแสดงออกระหว่างสภาวะเด็กกับผู้ใหญ่ ที่มันมีอยู่ในตัวเราแล้วก็ในตัวคนอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ มาถึงประเด็นถัดมาที่เราจะดูกันนะคะ เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ วุฒิภาวะ แล้วก็การรับรู้ ซึ่งในบันทึกนี้ก็มีมุมมองที่น่าสนใจค่ะ อย่างเรื่องการทำหน้าที่
ครับผม
ผู้เขียนเขาเน้นเลยนะคะว่า สิ่งสำคัญคือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อน ก่อนที่จะไปคาดหวังหรือไปบอกให้คนอื่นทำหน้าที่ของเขา
อืม
สภาวะที่มันลงตัวที่มันดีก็คือเมื่อทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเหมาะสม แล้วมันก็สอดคล้องกันไปหมด
ประเด็นเรื่องการทำหน้าที่นี่ ถ้าเชื่อมกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องไล่นี้น่าคิดมากเลยครับ
ไล่ยังไงคะ
ผู้เขียนเขาใช้คำว่าไล่ในเชิงเปรียบเปรยนะครับ คือพูดถึงการเตรียมตัวของเด็กในวันนี้ เพื่อที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
ค่ะ
ไอเดียก็คือว่า ถ้าเด็กรุ่นนี้เนี่ยเขาเตรียมตัวดีพอ คือเรียนรู้พัฒนาตัวเองเต็มที่มากๆ ก็จะไม่ต้องมาเสียพลังงานไปไล่แก้ไขปัญหา หรือไล่ตามเก็บสิ่งที่ผู้ใหญ่รุ่นก่อนๆอาจจะทำไว้ไม่ดีหรือสร้างปัญหาทิ้งไว้ในอนาคตนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
มันสะท้อนถึงความรับผิดชอบที่มันส่งผลข้ามรุ่นกันเลย การทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีในวันนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่บทบาทไหน มันก็คือการสร้างรากฐานที่ดีให้วันข้างหน้าด้วย
น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่เทียบกันได้ชัดเจนเลยคือ คนยิ่งใหญ่กับคนยิ่งเล็กค่ะ
ครับ อันนี้ก็น่าสนใจ
ค่ะ แหล่งข้อมูลเสนอไอเดียที่อาจจะแบบสวนกระแสสังคมนิดหน่อยนะคะ เขาบอกว่าการเป็นคนยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ใช่เรื่องของการทำโปรเจกต์ใหญ่โต หรือมีตำแหน่งใหญ่ ๆ นะคะ
อืม
แต่คือคนที่รู้สึกดี คิดดี พูดดีทำดี กับเรื่องเล็กๆ รอบๆตัวนี่แหละค่ะ แล้วก็ลงมือทำจากเรื่องเล็ก ๆ พวกนี้อย่างสม่ำเสมอ มันทำให้เขายิ่งใหญ่ขึ้นมาจากข้างใน
ครับ
ส่วนคนยิ่งเล็กเนี่ยคือคนที่สนใจแต่เรื่องใหญ่ๆแต่กลับมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆไปหมดซึ่งผู้เขียนมองว่าแบบนั้นน่ะกลับทำให้ยิ่งเล็กลงไปเรื่อยๆอันเนี้ยที่ฉันว่ามันท้าทายความคิดเรื่องวุฒิภาวะเหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่เกี่ยวกับอายุหรือภาพลักษณ์ภายนอกเลยก็ได้
ใช่เลยครับ มันสะท้อนว่าวุฒิภาวะที่แท้จริงเนี่ย บางทีมันวัดกันที่การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันนี้แหละครับ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับเรื่องคนสำคัญด้วยนะ
อ๋อค่ะ
ผู้เขียนเขาชี้ว่าการเป็นคนสำคัญจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการที่เราคิดเอาเอง เออเอง หรือรู้สึกไปเอง หรือไปป่าวประกาศว่า ฉันสำคัญนะอะไรแบบนั้น
ค่ะ
แต่มันเกิดจากการที่ผู้คนรอบข้าง เขามองเห็น และเขายอมรับผ่านการกระทำของเรามากกว่า ซึ่งการกระทำที่จะทำให้คนอื่นยอมรับเนี่ย มันก็มักจะมาจากการแสดงออกถึงความเป็นผู้ใหญ่ในเชิงวุฒิภาวะนั่นแหละครับ เช่น ความรับผิดชอบ ความใส่ใจ การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมจริง ๆ ไม่ใช่แค่การแสดงบทบาทไปตามวัยเฉยๆ
เอาละค่ะ เราก็ได้สำรวจแง่มุมต่างๆ เกี่ยวกับความเป็นเด็ก ความเป็นผู้ใหญ่จากบันทึกของ LION กันมาพอสมควรเลยนะคะ คำถามสำคัญมากๆที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะเอาสิ่งที่เรียนรู้มาทั้งหมดเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างคะ
ครับผม จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่ามีแนวทางเอาไปปรับใช้ได้ที่น่าสนใจมากๆหลายด้านเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือการเข้าใจตนเองให้ลึกซึ้งขึ้น
ค่ะ
เราต้องหมั่นสังเกตและก็ยอมรับทั้งเด็กน้อยแล้วก็ผู้ใหญ่ที่มันอยู่ข้างในตัวเรานี่แหละ เรียนรู้ว่าสถานการณ์แบบไหนนะที่เราควรจะดึงเอาความอยากรู้อยากเห็นความคิดสร้างสรรค์ หรือความกล้าที่จะไม่รู้แบบเด็กๆมาใช้
อืม
หรือสถานการณ์ไหนที่มันต้องการความรับผิดชอบ การตัดสินใจที่รอบคอบ หรือการทำหน้าที่แบบจริง ๆ จัง ๆ ของผู้ใหญ่ การรู้เท่าทันและก็ยอมรับทั้งสองด้านนี้ได้เนี่ย ผมว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลยครับ
ค่ะสำคัญจริงๆ
2 ก็คือ การปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างเข้าใจมากขึ้น พอเราเข้าใจตัวเองแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มมองเห็นแล้วก็เข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
พฤติกรรมที่คนอื่นเขาแสดงออกมา มันอาจจะมาจากเด็กหรือผู้ใหญ่ข้างในตัวเขาก็ได้ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ตรงกับอายุจริงเขาหรอก การใช้ความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งเป็นอีกประเด็นที่ผู้เขียนเน้นย้ำเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะเห็นคำนี้บ่อย
ครับ เอาความเห็นอกเห็นใจเนี่ยมาช่วยมอง มาช่วยตอบสนอง แทนที่จะไปตัดสินเขาเร็วเกินไป อันนี้จะช่วยให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นขึ้นเยอะเลยครับ ความขัดแย้งก็จะน้อยลง
ค่ะ
3 คือ การเติบโตและพัฒนาตนเองครับ การที่เรายอมรับแล้วก็สามารถผสานพลังของทั้งความเป็นเด็กและความเป็นผู้ใหญ่ได้แบบสมดุล ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมากไป น่าจะนำไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่มันสมบูรณ์ขึ้น ปรับตัวได้ดีขึ้น เผชิญกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้แบบยืดหยุ่นมากขึ้น เหมือนที่ผู้เขียนเขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์อันงดงามนั่นแหละครับ
อืม ค่ะ
และ 4 นะครับ คือการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน เราต้องตัดสินใจตลอดเวลาอยู่แล้ว การเข้าใจสองสภาวะนี้มันช่วยให้เรารู้ว่า ตอนไหนนะที่เราควรจะใช้ความกล้าที่จะไม่รู้ แล้วก็ถามเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมความเข้าใจอันนี้แบบเด็กๆหน่อย
ค่ะ
หรือตอนไหนที่ควรจะใช้ประสบการณ์ ความรู้ที่มีอยู่ แล้วก็ความรับผิดชอบในการทำหน้าที่เพื่อตัดสินใจอย่างเหมาะสม อันนี้แบบผู้ใหญ่ การเลือกใช้พลังให้มันถูกกับสถานการณ์ ผมว่าจะนำไปสู่การตัดสินใจที่มีคุณภาพมากขึ้นครับ
โอ้โห เป็นการสรุปแนวทางการนำไปใช้ที่ชัดเจนแล้วก็ครอบคลุมมาก ๆ เลยค่ะ สรุปแล้วการที่เรามาสำรวจบันทึกของ LION ในวันนี้ก็เหมือนช่วยเปิดมุมมองให้เราเห็นธรรมชาตินะคะ ว่าความเป็นเด็ก ความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันต่างก็มีอยู่ในตัวเราทุกคนแหละ แล้วก็ชวนให้เราหันมาสังเกตสภาวะการเหล่านี้ ทั้งในตัวเองในคนอื่นด้วยใจที่เป็นกลางมากขึ้น ไม่รีบตัดสิน
ใช่เลยครับ คือผู้เขียนเขาชี้ว่าการแสดงออกทั้งความเป็นเด็กและผู้ใหญ่เนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์อันงดงามที่มันเกิดขึ้นเพื่อความสอดคล้อง
ค่ะ
บางที ความท้าทายที่แท้จริงในชีวิตเราอาจจะไม่ใช่การพยายามเลือกว่าฉันจะเป็นเด็ก หรือฉันจะเป็นผู้ใหญ่อย่างใดอย่างหนึ่งนะ แต่คือการเรียนรู้ที่จะผสานพลังทั้งสองด้านนี้ ให้มันไหลเวียนอย่างกลมกลืนกันไปในทุกๆ ช่วงวัย ทุกๆ สถานการณ์มากกว่า
อืม น่าคิดค่ะ
ลองก้าวข้ามกรอบความคิดเดิมๆ หรือป้ายกำกับที่สังคมชอบแปะไว้ว่า อายุเท่านี้ควรทำตัวยังไง ไม่ควรทำตัวยังไง แล้วลองหันมาฟังเสียงจากข้างในเราจริงๆอะครับ ว่าณขณะนั้นสภาวะการมันต้องการให้เราใช้พลังด้านไหนออกมา เพื่อสร้างความสอดคล้อง แล้วก็สร้างความงดงามในแบบที่เป็นตัวเราเองที่สุด
เป็นข้อคิดปิดท้ายที่ทรงพลังแล้วก็ชวนให้กลับไปคิดตามจริง ๆ ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลบันทึกของ LION นะคะ ที่ให้มุมมองดีๆ เหล่านี้กับเรา แล้วก็หวังว่าผู้ฟังทุกท่านจะได้ลองนำแนวคิดเหล่านี้ไปสังเกต แล้วก็สำรวจตัวเองกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ